ค่ะสวัสดีค่ะช่องพลายทองเงินนะคะ ค่ะวันนี้พี่เปิ้ลก็กับพี่หมูก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ
กลับแล้วนะครับทุกคนครับ
ประมาณ 4
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปลอดภัยครับผม
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณของฝากจากช่องพายทองเงินนะคะ
ขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยนะคะสำหรับคุณค
นี่มานี่คิมอมมานี่ก่อนคิมอมลูก
รูมินินะคะ
นี่คุณครูมินี่อ่ะนี่ให้ดู
นี่นะคะ
อันนี้เป็นคุณครูส่วนตัวที่จะสอนคิมออมเรียนนะคะ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้น้องคิมออมคุณครูสั่งปิดโรงเรียนอีกนะคะก็ต้องขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะที่ให้คุณครูมินิมาสอนคิมออมที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ใจด้วยดีใจด้วย
เอาไว้ใช้เพื่อการศึกษาค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่เปิ้ลหรือยังคะอวยพรพี่เปิ้ลหรือยังคะ
เร็ว
ขอให้พี่เปิ้ลสุขภาพร่างกาย
ลูกพี่เปิ้ลอยู่ทางนี้ค่ะลูก
ขอให้พี่เปิ้ลสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่หมูด้วยค่ะขอบพี่หมูด้วยค่ะลูก ขอบคุณพี่หมูด้วยนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ขอให้พี่เปิ้ลกับพี่หมูเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมนะคะ
ค่ะ
ครับ
มีโอกาสแวะมาอีกก็ได้ค่ะ
ค่ะ
มาค่ะมาเรื่อยๆค่ะ
ครับยินดีต้อนรับครับผม
ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะพี่เปิ้ล
ค่ะไปแล้ว
คนสวยและก็ใจดีมากๆค่ะกับพี่หมูนะคะ
คู่หนึ่งไปในคู่หนึ่งไม่มาด้วย
ฮะ
อีกคู่หนึ่งดิ
อ๋อไม่ได้มา
คิมออมดีใจมากค่ะได้คุณครูมาสอนที่บ้านนะคะเพราะว่า โรงเรียนปิดบ่อยเหลือเกินนะคะ
บ้านคุณย่าคุณปู่
เขาถาม
ก็มาส่งพี่เปิ้ลกลับบ้านนะคะ
คะ
โอ้ยคิมออมค่ะ
ค่ะโอ้ยไม่ใช่ค่ะให้ช่วยซื้อผลไม้ให้พ่อใหญ่ทองเงินค่ะ
โอ
รับเลย้คุณออม
ขอบพระคุณค่ะพี่เปิ้ลนะคะโอ้ขอให้พี่เปิ้ลมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ของบ้าน
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะดูค่ะ
มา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 แม่มา
โอ้
ลืมเปิ้ลไม่ได้
โอ้
เปิ้ลดีๆนะพี่หมูมาค่ะมาค่ะเร็ว
ไปเร็วไป
โอ้ดูค่ะ
มาเถอะค่ะ อันนี้ค่ะผลไม้บ้านสีทับไทยค่ะ
ลังเลมากเลยนะคะ
สาธุขอให้เจริญเจริญครับผม
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุด้วยนะคะพี่เปิ้ลกับพี่หมูนะคะ
อะไรอีก
<chuckles>
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
ขอด้วยซื้ออาหาร
โอ้ดูค่ะ
โอ้แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ซื้ออาหารซื้ออาหาร
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
อย่าลืมนะคะเสื้อส่งมานะคะพี่เปิ้ล
ครับผม
ค่ะได้ค่ะ
ครับสาธุอ้าว
ขอบคุณครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ไปแล้วครับ
บ๊ายบายนะไอรินนี่
บ๊ายบายนะคะ
ไอริน ไอริน
โอ้โหดูค่ะไอรินค่ะ
ไอริน
บ๊ายบาย
ครับผม
เน่าไหมเนาะ กลับแล้วนะคะ ขอบคุณพี่เปิ้ลกับพี่หมูนะคะ ที่มาเยี่ยม
ขยะ ทำไมตอนกเวลาอยู่คอกัน
ดีใจค่ะ คิมออมดีใจนี่ค่ะ คุณครูมินินะคะ ให้คุณอาสอนด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ค่อยจะ เก่งเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ ต้องคุณอาค่ะ เพราะว่าน้องก็จะได้เรียนภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ไหนมาดูค่ะ
ฟังเพลงภาษาอังกฤษ
โอ้ไหนคุณอาสอนนะคะ ก็เหมือนมีข้อสอบนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในนี้นะคะเป็นความรู้ค่ะ
เนี่ยเขาแน่นะ
ความรู้
มีข้อสอบด้วย
เหมือนเราทำข้อสอบเลยค่ะ คุณลุง
ท็อปวิดีโอ
อันนี้ก็ว่าอัมไอก็อันนี้นะ
ใช่ไหม
แบบข้อสอบอันแม่ไม่อัม
ท็อปวิดีโอ
อ๋อค่ะ อันไหนอ่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่น้องคิมออมเรียนอยู่ชั้นป.2 นะคะ ก็จะมีค่ะนี่
นะ
พี่ฟิล์มค่ะโหลดไว้ให้นะคะก็จะมี
พี่โอ พี่โอ
คุณแม่คะ
ค่ะ
เอา
ไอ้น้ำแข็งเตอร์ดิมันเตอร์
วิชาอะไรคะ
วิชาอะไรก็ได้ค่ะ ไหนลองดูค่ะการงานพื้นฐานอาชีพ
อันนี้เขาบอกว่า
ใจออกไหมนะ
การชมภาพยนตร์เป็นการรับรู้ข้อมูล ประเภทใดเหรอคะ
ประเภทได้ไหนคะ
ไหนให้ดูสิ
ให้คุณอาช่วยลูก
ไหนประเภทอะไร
ไหนให้คิมออมตอบก่อนค่ะ คุณอาตอบถูกไหมเอ่ย
ประเภทสถิติข้อมูลภาพไม่ใช่ทั้งหมดข้อมูลตัวอักษร ข้อมูลอะไร
ข้อมูลอะไรคะ
ข้อมูลภาพค่ะ
ข้อมูลภาพอาก็ว่าข้อมูลภาพ
ไหนคะ เ
ถูก
ต้องค่ะ
ลย นี่ค่ะ ถูกต้อง
ถัดไปนะคะ
คำถามถัดไป
<laughs>
ขั้นตอนในการทำงานประดิษฐ์ข้อใดถูกต้องที่สุด
ดีใจค่ะดีใจ เพราะว่าไม่ค่อยได้เรียนหนังสือนะคะ ปิดบ่อยค่ะ
อ๋อออมรู้ค่ะ ออกแบบลงมือทำตกแต่ง
ดีใจค่ะ ดีใจ ถ้าตอบถูกก็จะดีใจนะคะ
สายยางรดน้ำมีวิธีเก็บรักษาอย่างไร วิธีชาร์จแล้ว
ม้วน ม้วนเก็บให้เรียบร้อยค่ะ
ชาร์จดอกพนมดุง
อุ้ยดีใจอีกแล้วค่ะ แสดงว่าตอบถูกนะคะ
อ่านคำถามบ้าง
ให้คิมออมอ่าน
อ่าน
ข้อใด
มั่ง
คือ หลัก อะไร
หลัก
หลักในการเลือกวัตถุดิบมาประดิษฐ์ของเล่น
อ่านช้อยก่อนสิคะคิมออมมีอะไรมั่งคะ
ชิ้น ใหญ่สีสันสดใส คง คงทนและอ่อนนุ่ม สวยงามราคาสูง
คิดว่าข้อไหนคะ
หาง่าย คงทนทาน ค่ะ
ไหนคะ
เอาอันนี้ค่ะ
อ๋อไหนจิ้มสิคะ โอ้ดีใจอีกแล้วถูกต้องดูค่ะดีใจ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 
ข้อใดเป็นเศษวัสดุที่ได้จากธรรมชาติ มีเสื้อผ้า กระดาษสี กระจก ก้านกล้วย เลือกเป็นก้านกล้วยนะคะ ก้านกล้วย ทำมาจากธรรมชาติค่ะ
ไหน ไหนโจทย์เหรอคะโจทย์ก่อนดูโจทย์ก่อนถูกไหมเอ่ยข้อใดเป็นเศษวัสดุที่ได้จากธรรมชาติคิมออมตอบว่า
ก้านกล้วยค่ะ
อ๋อถูกต้องนะคะนี่ค่ะก็เหมือนทำข้อสอบเลยนะคะเหมือนติวค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าพืชชนิดใด
นี่ค่ะ
คือพืช
ชอบค่ะชอบ
ไม้ประดับค่ะ
เพราะว่าคิมออมอ่านหนังสือออกก็ชอบนะคะ
อันนี้เขาบอกว่าพืชชนิดใดคือพืชไม้ประดับค่ะ
พืชชนิดใดคือพืชไม้ประดับ
ข้อแรก ดอกมู
อะไรคะไหนคะโอ้พี่เปิ้ลลืมอะไรคะคุณอาพี่เปิ้ลลืมที่รองให้ไอรินใช่ไหมโอ้ค่ะพี่เปิ้ลลืมที่รองให้ไอรินนะคะพรุ่งนี้วันพระแล้วค่ะนี่ค่ะพ่อค้าดอกไม้มาอะไรคะโอ้ยังดักเฉลยนะคะอยากเฉลย
ดอก โมก ดอกโมก ชาทอง ดอกแก้ว กุหลาบ
กุหลาบใช่ไหมลูก
ถ้าหนูเลือกเป็นชาทองค่ะ
อ้าวไม่ใช่กุหลาบบอ
ไม่ใช่นะคะ
ไหนจิ้มสิคะ
เลือกเป็นชาทองนะคะ
อ้าวถูกเฉยเลยโอ้โหเก่งจังเลยดีใจดีใจนะคะ
อันนี้เขาบอกว่าความ
แล้วมีอะไรมั่งคะไหนไหนไม่ใช่อ่านดูมีอะไรมั่งคะอีกนะคะให้ดูหน่อยลูก
ค่ะ
ไม่ค่ะเรื่องเรียนมีอะไรอีกคะในนี้
อ๋อ
ไหนมีอะไรมั่งคะอ๋อ ไปหาพ่อใหญ่กันก่อนค่ะลูก
ไปเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ โอ้พ่อใหญ่อาบน้ำเสร็จพอดีค่ะหลังจากที่ควาเลนพาไปเดินออกกำลังกายนะคะ
ดูที่ไหมดิ มีอะไรคะคิมอม
พี่เปิ้ลคะเอาเงิน
โอ้
โอ้
ซื้อผลไม้ให้
ฝากคะแนน
ค่ะพี่เปิ้ลฝาก
ให้พ่อใหญ่นะ
ค่ะ
คะแนนให้ซื้อผ้ลไม้ให้กับพ่อใหญ่นะคะ
โอ ครับเพราะว่าพ่อใหญ่อยู่ในช่วงตกมัน
อ่ะ
ไม่ค่อยกินอาหารนะครับผม
ย้อนแสงค่ะมาทางนี้ค่ะมาทางนี้
มาทางนี้ครับคิมอมครับ คิมอมให้พ่อใหญ่ ให้พ่อใหญ่มอบให้พ่อได้ไหมยื่นให้ ฮะ หาเร็วเอา เก็บพ่อใหญ่เก็บ เดี๋ยวละ
พ่อใหญ่พี่เปิ้ลเอาไว้ให้พ่อใหญ่
เก็บ มูเก็บมูเก็บ
ซื้อผลไม้กิน
สูงมากสูงมาก
โอ้
ไปก็รู้ความนะครับผมถึงตัวมันก็ รู้จักดีทุกอย่างนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณคุณเปิ้ลปัญญามากเลยนะครับผม ที่ ส่งคะแนนไว้ให้พ่อใหญ่ซื้อผลไม้นะครับผมก็ ขอบพระคุณท่านปัญญามากเลยนะครับผม
แล้วก็นี่ค่ะ
ไอแพ็คด้วยครับ
iPad
ไข่
iPad มินิมา
มิ
มินินะคะ
ฝากน้องคิมโบไว้
ให้คิมออมไว้
เรียน
เรียนนะครับเป็นศึกษานะครับผม
เป็น การศึกษาเพื่อการศึกษานะคะเพราะว่า
ครับผม
คิมออมโรงเรียนหยุดบ่อยค่ะ
ครับยุบบอยครับ คุณ
โอ้โห
ครับ ครับยังไงก็ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกริ่งในช่องพลายถึงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณคร
สวัสดีค่ะขอบคุณค่
ั บ
ขอบคุณ
ะ
เอาพี่ใหญ่ขอบคุณครับคุณป้าหน่อยขอบคุณครับหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับเลย ขอบคุณครับเลยครับก่อนครับเลยเสียงครับนะครับก่อนเสียง ครับก่อนครับเลยครับอะไรครับก่อนขอบคุณครับด้วยเสียง โอ้ยอยากเป็นพี่น้องไปหัดขวดไม้ได้จากสี่
<laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ